ให้ดีขึ้นไปควรจะเรียนการเรียนการท่องการจำเอาพระธรรมวินยัยหรือว่าเรียนสวดมนต์หมู่นี้นะมันควรจะใส่ใจกันนะ,ะเมื่อเวลาที่เขานิมนต์ไปสวดมนต์นะมันเป็นนั่งอ้าปากฟังเพื่อนอเฉยๆเนะียมันขายขี้นหน้านะเพราะ กรทียนกิจเหล่านี้นะเป็นหน้าที่ของพระเนนเราจะต้องทำอยู่แล้วเพระเพนีมันมีอย่างนั้นเราก็ต้องรู้กันนะเราจะอยู่ไปได้ก็อยู่ไปได้กับชาวบ้านเขาอุปถัมภ์ถ้าชาวบ้านเขาไม่อุปถัมภ์แล้วเราก็อยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นมันก็ต้องอนุโลมตามชาวบ้านเขาบ้าง แต่ครั้งพุทธการก็มีในวัดเชต,ตวันที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่อันเมื่อพระพุทธเจ้าทรงประกาศว่ายังอีกสิบห้าวันพระองค์จะเสด็จไปสู่ที่ต่างๆ เพื่อโปรดเวนยัยยศอย่างนี้พอถึงวันนั้นมาพระก็จะต้องตามเสด็จไปบางทีก็หมดทั้งวัดเลยก็มีคันแล้วพระองค์ก็ได้ทรงรับสั่งให้พระเถระผู้ใหญ่องค์ใดองค์หนึ่งกลับขึ้นไปอยู่วัด พระเถระองค์นั้นท่านก็จะต้องได้กลับไปพร้อมด้วยลูกษิกหของท่านก็อยู่ในวัดเผื่อว่าชาวบ้านเขาต้องการมงคลอะไรขึ้นมาเขาก็จะได้มาติดต่อตามตำราท่านกล่าวไว้มันก็เป็นธรรมดาของชาวบ้านผู้ที่ยังหวั่นไหวต่อความทุกข์ความตายอยู่ มันก็ต้อง <c oughs> หวังความเป็นสิริมงคลอยู่อย่างนั้นเนี่ยซึ่งไม่เหมือนอย่างนักบวชผู้ปฏิบัติบำเพ็ญปรมาถธ,ธรรมอันนี้ไม่จำเป็นต้องปัรนนาสิริมงคลอะไรต่ออะไรแต่ถือเอาการละกิเลสตัณหานี่เป็นมงคลอันสูงส่ง ผู้ปฏิบัติธรรมขั้นสูงขึ้นไปผู้ไม่ปฏิบัติธรรมผู้เพียงแต่บวชมาตามประเพณีเฉยๆไม่ได้รู้ส่วนลึกของศาสนาแล้วก็มกกักจะหมุนไปตามชาวบ้านเขา มกเกตสแวงหาสิริมงคลอะไรต่อได้ไอ <c oughs> เราผู้เป็นนักบวชนี่มันต้องรู้จักสิ่งเป็นมงคลที่สูงกว่านั้นมันก็มีอยู่นั่นนี่ได้แก่การรู้แจ้งในธรรมของจริงอันนี้เป็นมงคลอันสูงส่งฉะนั้นเราต้อง ปฏิบัติมุ่งต่อความรู้แจ้งในธรรมนั้นระศาตดาทรงอนุโลมตาม <c oughs> ก็ทรงอนุโลมตามบุคคลที่อินทรียังอ่อนอยู่มันถ้าไม่อนุโลมอย่างนั้นก็ไม่ได้ เขามาขอมองคลก็ให้มงคลไปอย่างนี้เลยเ <c oughs> ขามานิมนต์ไปฉันในบ้านในช่องกอกเสด็จไปพร้อมด้วยพระสงฆ์หมู่ใหญ่อันนี้ก็เป็นธรรมเนียมมาตั้งแต่ขั้งพุทธกาลเพราะฉะนั้นเราจึงได้ต้อง ได้ท่องสวดมนต์สวดพรกันไว้เพราะว่ามันมีมาแต่ครั้งพุทธเจ้านู่นระเบียบการเหล่านี้เนะี <c> ่ย <oughs> เราอาศัยชาวบ้านอยู่เพราะฉะนั้นมันก็จำเป็นนะจะต้องสงเคราะห์ชาวบ้านไปชาวบ้านก็สงเคราะห์เราไปถอยทีถอยอาศัยซึ่งกันและกันอย่างนั้นเนะี่ย ความจริงนะชาวบ้านเขาก็มีจิตใจจดจ่ออยู่กับพระภิกษุสามเณรเขาก็หวังพึ่งพระภิกษุสามเณรผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่ของพระของเนรอนนี้ก็พ่อแม่ก็หวังพึ่งลูกที่มาบวชอยู่ในวัดวาศาสนา <c oughs> วองว่าลูกนั้น เรียนทำเรียนวินัยได้แล้วก็พึ้ปฏิบัติไปมั่นคงในใจแล้วก็จิตได้มาชักจูงแนะนำพ่อแม่ให้ดำเนินไปทางที่ถูกต้องนี่ท่านจึงเดียว่าบวชจูงพ่อจูงแม่บางคนมันไม่ไม่คิดแหละไม่คิด เมื่อไม่คิดที่จะตอบบุญแทนคุณมารดาบิดาอย่างว่านี่นะก็มันก็ไม่สำรวมตนประพฤติตนไปตามอำนาจของกิเลสทำความเสื่อมให้แก่ตัวเองเมื่อตนเองเป็นผู้เสื่อมจากสินจากธรรมจากบุญกุศลแล้วเรื่องอะไรที่จะไปตอบบุญแทนคุณพ่อแม่ได้น,นี้ จะไปแนะนาสั่งสอนพ่อแม่ให้ตั้งอยู่ในศีลในธรรมจะไปได้อย่างไรอ่ะเพราะฉะนั้นต้องระลึกต้องพิจารณาให้รู้ให้เข้าใจกว้วงขวางออกไปเพราะในชีวิตของเราเนะี่ย มันมีสิ่งแวดล้อมอยู่ตลอดมาตั้งแต่เกิดมาแต่าชาติหลังๆนู่นแหละมันก็มีมารดาบิดาผู้ให้เกิดแล้วก็มีวงสาคณาญาติมีครูมีอาจารย์แนะนำสั่งสอนมีเจ้านายให้ความรักษาไม่ให้มีภัยอันตรายต่างๆเกิดขึ้นเมื่อนี้นะ คนเราเกิดมาแต่ละชาตินี่มันต้องมีสิ่งแวดล้อมอยู่โดยรอบก็ถึงอยู่ไปได้ีนถ้าหากว่าไม่มีสิ่งแวดล้อมอย่างว่านี่นะมันอยู่ไม่ได้แล้วอ,อยู่ไม่ได้เพราะว่าโลกอันนี้มันเต็มไปด้วยภัยอันตรายต่างๆอยู่รอบด้านเลย <c oughs> ภัยภายนอกก็เต็มกําลังอยู่แล้วมันยังมาภัยภายในคือกิเลสตัณหาอาวิชชาโมหะเหล่านี้มันเป็นภัยต่อชีวิตจิตใจอย่างร้ายแรงทีเดียวฉะนั้นทุกคนอย่าไปนิ่งนอนใจถ้าประมาทไม่ทำความเพียรแล้วกิเลสมันก็ครอบงำ จิตใจใจก็อ่อนพับไปตามอำนาจของกิเลสมันเป็นงั้นอันกิเลสนี่นะถ้าแปลตามตรงๆแล้วก็แปลว่าสิ่งที่ทำใจให้เศร้าหมองขุนมัวนั่นแหละคำว่ากิเลสนี่นะ ไม่ใช่หมายเอาอย่างอื่นใดเรื่องใดอารมณ์ใดที่เกิดขึ้นในจิตแล้วทำจิตให้เศร้าหมองขุนมัวเรื่องนั้นอารมณ์อันนั้นแหละเป็นกิเลสทีนี้เมื่อได้ลงมือทำไปตามนั้นแล้วก็กลายเป็นบาปไปเบงนัน สิ่งที่เป็นบุญกุศลก็ได้แก่อารมณ์ที่ทำใจให้เบิกบานผ่องใสมันก็คงกันข้ามอย่างนั้นเรื่องบุญกับบาปฉันเมื่อเรานึกถึงเรื่องใดแล้วจิตใจเบิกบานผ่องใสขึ้นมาเรื่องนั้นแหละได้ชื่อว่าเป็นกุศลหรือว่าเป็นบุญ <c oughs> แต่ก็มิได้หมายทั่วทั่วไปนะอันถ้าหมายทั่วไปอ้าวพูดได้เงินได้ทองมากมาเข้ามาดีอกดีใจใจ,ใจกระเบิกบ้านผองใสได้เหมือนกันนะอันนี้ไอาการที่จิตใจเบิกบานผ่องใสเพราะได้เงินมากๆมาอันอันนั้นไม่จัดเป็นบุญกุศลน,นะอันที่บุคคลได้ให้ทาน มาแล้วมาคำนึงถึงทานการบริจาคของตนเห็นว่ามีประโยชน์แก่ตนและผู้อื่นจริงเช่นนี้เราก็เกิดปีติขึ้นมาจิตใจเบิกบานผ่องแผ้วขึ้นมาอย่างนี้นี่ชื่อว่าเป็นบุญนะอารมณ์เช่นนี้แหละเป็นบุญนะหรวอว่านึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้ามาเป็นอารมณ์ ตามที่เราได้ยินได้ฟังหรือได้เรียนมาเรามานึกมาพิจารณาพระคุณของพระุทธเจ้ามาปรากฏขึ้นในใจจนเห็นแจ้งว่าพระพุทธเจ้านั้นพระองค์เป็นผู้ประเสริฐจริงๆพระองค์มีปัญญาสาม,มารถละอาสวะกิเลสให้ขาดจากพระคันธสันดานได้จริงๆ ดังนั้นพระองค์เจ้าจึงได้ทรงพระคุณอันประเสริฐกัมนุษย์และเทวดาทั้งหลายเพราะว่าพระองค์เป็นผู้ละอาสวะกิเลสให้หมดสิ้นไปจากคนอื่นหรือว่าให้หมดสิ้นไปก่อนคนอื่นก่อนมนุษย์และเทวดาทั้งหลายดังนั้น พระพุทธเจ้าจึงชื่อว่าเป็นผู้ประเสริฐกว่ามนุษย์และเทวดาทั้งหลายเพราะพระองค์ได้บรรลุมรผลนิพพานก่อนคนอื่นทั้งหมดและอาสวะกิเลสขาดจากสันดานก่อนคนอื่นทั้งหมดอย่างนี้ก็เรามาลำลึกมาพิจารณาดูแล้วอย่างนี้เราก็จะเกิดอัศจรรย์ใจ เกิดความเลื่อมใสแรงกล้าขึ้นมาจิตใจก็เบิกปานผ่องใสนี่แหละการระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าแล้วจิตใจเบิกปานผ่องใสขึ้นมามันก็บุญก็เกิดขึ้นมันเป็นอย่างนั้นคนไม่รู้จักบุญแล้วก็ไม่นึกว่าเป็นบุญกุศลน,น,นึกเฉยๆนึกพอให้รู้เฉยๆ คนไม่เข้าใจบุญนะมันก็เข้าใจเพียงแค่นั้นแหละเพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาต้องทั้งสำเนียกดูให้รู้แจ่มแจ้งในใจของใครของเราใครจะบอกใครไม่ได้ของบุนีเมื่อตอนเองลงมือทำลงไปเมื่อนั้นแหละเมื่อผลมันเกิดขึ้นมาให้มันก็เห็นแจ้งด้วยตนเอง ทีนั่นเนี่ยเป็นเหตุให้ผู้นั้นเชื่อมั่นในบุญในบาปได้อย่างแน่นอนเลยไม่มีทางสงสัยลังเลเพราะมันเห็นแจ้งโดยตนเองอะไรก็ตามแหละถ้าเห็นแจ้งด้วยตนเองแล้วมันก็สิ้นสงสัยไปถ้ามันไม่เห็นแจ้งโดยตนเองมันก็สงสัย อยู่อย่างนั้นแหละเมื่อสงสัยอยู่นั้นมันก็ยังไม่หายสงสัยมันก็จิตใจมันก็มัวหมองอยู่นั้นเนละกับเรื่องนั้นนะต่อเมื่อได้ไทยถามท่านผู้รู้ทั้งหลายท่านผู้รู้ได้ชี้แจงอธิบายให้ฟังโดยแจมแจ้งแล้วเข้าใจชัดในเรื่องนั้นแล้วมันก็หายสงสัยไป ความที่จิตใจตั้งมั่นแล้วพิจารณาเห็นบุญเห็นคุณเหล่านี้แจ่มแจ้งขึ้นด้วยใจของตนเองเป็นจุดมุ่งหมายของการปฏิบัติธรรมโดยแท้จริงให้พากันเข้าใจเพราะว่าใจนี้ถ้าหากว่าไม่เค้ตั้งมั่นแล้ว พิจารณาอะไรมันก็ไม่รู้แจ่มแจ้งเลยมันจะไม่รู้ชัดเจนดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องมาฝึกนั่งสมาธิภาวนากันเอาทำใจที่ยังไม่สงบให้มันสงบลงอย่าให้มันคิดไปในอารมณ์ต่างๆต้องหยุดคิดลงไป โดยอาการทั้งปวงเลยจิตมันถึงจะรวมลงเป็นหนึ่งได้ถ้ายังมีคิดอยู่มันก็รวมลงไม่ได้เลยจิตที่มันคิดไปในอารมณ์ต่างๆนั้นแสดงว่ามันฟูขึ้นมามันไม่จมดิ่งลงเรืองมันะเหมือนอย่างทุ่นที่เขาวางไว้ตามน้ำนั่นไง มันก็ฟูอยู่บนผิวน้ำนะกระแสน้ำก็พัดไปพัดมามันก็ลอยไปลอยมาอยู่งั้นอันสันใดจิตใจคนเรามันก็เป็นยางั้นถ้าหากความไม่ไม่ปล่อยไม่วางอารมณ์ต่างๆแล้วมันก็ลอยไปตามกระแสของเรื่องนั้นๆอยู่งั้นเนะี่ยมันจะไม่ยอมสงบนิ่งลงเป็นหนึ่งอยู่ได้เลย อันนี้นะสำคัญมากทีเดียวนะการทำใจให้เป็นหนึ่งการปล่อยการวางอารมณ์ต่างๆเนี่ยถ้าเราไม่มีความภาคเปียนพยายามทวนกระแสจิตเข้ามาภายในจริงๆแล้วมันจะวางไม่ได้เลยจิตนี่นะถ้ามันส่งออกไปข้างนอกอยู่ตามใ้แล้วไม่มีทาง มันจะปล่อยจะวางอารมณ์ต่างๆได้ยังไงเราต้องทวนกระแสจ,จิตเข้ามาภายใน <c oughs> ทวนเข้ามากำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกเข้าไปตอนนี้ใจมันก็จะตั้งได้เลยแล้วเราเพ่งความรู้อันนั้นอยู่ไม่ท้อไม่ถอย เพ่งเข้าไปด้วยอำนาจแห่งความเพ่งนั่นแหละมันเป็นการขับไล่อารมณ์ต่างๆออกไปเมื mm ่อ hmm. เพ่งเข้าไปอำนาจแห่งความเพ่งนั่นแหละมันทำให้จิตใจยึดมั่นอารมณ์ต่างๆไว้ไม่ได้เลยอารมณ์ต่างๆมันก็ค่อยถอนออกไปจากกิตนี้ นี่นะที่ท่านว่ากำหนดละนะ่นนะกำหนดละนี่ก็คือเพ่งนั่นเองเนะเพ่งเข้าไปเพ่งสติเข้าไปให้มันถึงดวงจิตถึงความรู้อันนั้นแล้วก็ไปกำหนดละอารมณ์ต่างๆละความคิดความนึกความวิจารณ์ต่างๆอยู่ภายในนั่นนะ <c oughs> <c oughs> เมื่อมันละได้มันก็หยุดคิดเล้บนีอ มันหยุดคิดแล้วมันก็มีแต่ความรู้กับสติสติก็ประคองความรู้สึกอันนั้นไว้ให้นิ่งอยู่เฉยๆเนี่ยเมื่อมันนิ่งอยู่ได้นานไปมันก็มีกำลังเข้มแข็งขึ้นนะเป็นยัางานเรื่องมันนะมีกำลังเข้มแข็ง ไม่อ่อนแออจิตใจที่อ่อนแอก็เพราะว่ามันไม่ไม่ได้สงบไม่ได้นิ่งอยู่พอสมควรแก่เวลาสักทีว่านิ่งก็นิ่งอยู่นิดเดียวหนึ่งแล้วก็ไปแล้วคิดแล้วอย่างนี้นะมันมันก็ไม่มีกำลังแหละก็อ่อนแออย่างนั้นให้พากันเข้าใจ ต้องเพ่งจิตนี้ให้มันสง,งบให้มันแน่วแน่จริงๆต้องคมช่วยด้วยฮะเมื่อรู้ว่าจิตตนนมันมันชอบจะลอยไปตามอารมณ์ต่างๆมันก็ต้องใช้การคมด้วยอ,อดกั้นด้วยต้องประกอบด้วยคุณธรรมหลายอย่าง จิตนี่มันจึงรวมลงได้มันจึงสงบลงได้เราจะไปกำหนดเพ่งเข้าไปนิด,นดหน่อยหน่อยแล้วแล้วจะให้จิตนี้มันรวมลงง่ายง่ายอย่างนี้นะมันไม่ได้มันสู้อำนาจกิเลสไม่ได้แต่ถ้าเราเพ่งไม่ถอยเอา้ามันจะวุ่นวายไงก็ช่างมันไม่วันไว เพ่งมันอยู่นั่นแหละเพ่งไปเพ่งมาสติมันแก่กล้าเต็มที่แล้วจิตมันก็คลายอารมณ์ต่างๆออกไปนั่นแหละเมื่อจิตมันคลายอารมณ์ต่างๆออกไปแล้วมันก็ค่อยรวมลงรวมลงความรู้สึกก็ปลอดโปร่งก็เบาเมื่อมันคลายอารมณ์ออกไปนะ ถ้าจิตที่ไม่คลายอารมณ์ต่างๆออกไปนั่นมันหนักมันน่วงมันอึดอัดอยู่นั่นแหละถ้ามันคลายอารมณ์ต่างๆออกไปจาก,กจิตนี้แล้วมันความรู้สึกมันก็เปลี่ยนแปลงไปทันทีมันก็เบาก็โปรง่งถ้าหากว่าผู้มีโรคภัยเบียดเบียนเอา้ามันก็ต้องทำความรู้เท่าต่อเวทนาะ เมื่อโรคภัยกำเริบขึ้นมันเกิดทุกขเวทนาก็เพ่งเวทนานั่นแหละจนรู้เท่าไม่ใช่ว่าพอเวทนาเกิดขึ้นก็วุ่นวายไปเลยไม่เพ่งไม่กำหนดรู้เท่าอันนั้นได้ชื่อว่าไม่รู้เท่าทุกข์ปล่อยให้ทุกขมันครอบงำจิตใจเพราะฉะนั้นนยเมื่อได้ฟังอุบาย,ยาต่างๆนี้แล้ว ก็ให้พากันจำอุบายเหล่านี้ไว้แล้วลงมือลงมือทำไปเลยเท่าที่บรรยายมาก็สมควรแก่เวลาขอยุดติลงเพียงเท่านี้